สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาแนะนำนะครับตัวสินค้าของบริษัท PSK นะครับตัวใหม่นะครับคือเป็นปั๊ม2นิ้วนะครับตัว Ponso Power นะครับผมสีแดงนี้เลยก็จะมีปั๊ม2นิ้วนะครับตัวนี้ WPZ20 นะครับแล้วก็ปั๊มตัวนี้นะครับ WPZ30 นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าชิ้นส่วนคร่าวๆมีอะไรบ้างนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็น frame นะครับ frame ก็จะเป็นบาร์เดี่ยวนะครับบาร์เดี่ยวก็คือจับง่ายแล้วก็เวลา บำรุงรักษาเนี่ยก็จะง่ายเปิดฝาถังน้ำมันก็ง่ายนะครับแล้วก็เวลา บำรุงรักษาตัวกรองอากาศหรือว่าตัว คาร์บูเรเตอร์ก็จะง่ายนะครับจะไม่ติดก็คือสามารถถอดมาได้เลยนะครับผม ส่วนตัว ลานสตาร์ทตัวนี้ก็แข็งแรงนะครับเป็นตัวเหล็กอย่างดีนะครับแล้วก็ ส่วนตัว grip ที่ดึงก็แน่นดีนะครับใช้ได้แล้วก็ฝาถังน้ำมันนะครับก็จะเป็นแบบฝาใหญ่นะครับเวลาจับเนี่ยถนัดนะครับถนัดมือเวลาเปิดก็ง่ายนะครับผมแล้วก็มีกรองด้วยนะครับมีกรองเชื้อเพลิงอยู่ตรงนี้นะครับผมเวลาใส่ก็ใส่กลับเข้าไปง่ายๆแบบนี้นะครับผม ส่วนตัวปั๊มเนี่ยก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปั๊มอลูมิเนียมนะครับเกรดดีนะครับผมผิวสวยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว2นิ้วนะครับนี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัว2นิ้วปั๊มก็คือเป็นอลูมิเนียมเคสอย่างดีนะครับเกลียวนี่ก็คือไม่หยาบเป็นเกลียวที่ดีมากตัวนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวน้ำออกนี่เป็นตัวดูดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นตัว2นิ้วนะครับ แล้วก็เวลา จะใช้ก็แค่ เดี๋ยวก็มีเติมน้ำมันเครื่องนะครับผมก็เปิดตรงนี้มาได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นที่เปิดน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำมันเครื่องแล้วก็จะลองเทสให้ลูกค้าดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับผมเติมน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนน้ำมันก็เดี๋ยวใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว3นิ้วนะครับผมเหมือนกันนะครับใช้เครื่อง196 cc 6.5 แรงเหมือนกันนะครับทั้ง2ตัว นะครับก็ส่วนประกอบเหมือนกันหมดต่างกันแค่ตัวปั๊มอย่างเดียวปั๊มตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบ3นิ้วนะครับผมเรือนปั๊มก็สวยงามนะผมมีสติ๊กเกอร์เรียบร้อยนะฮะ ก็ตัวนี้ก็เป็นส่วนประกอบเบื้องต้นของตัวปั๊ม2นิ้ว3นิ้วยี่ห้อ Ponso Power WPZ20 ตัว2นิ้ว WPZ30 เป็นตัว3นิ้วนะครับผม ส่วนตัวอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับจะมีอะไรบ้างนี่นะครับ ก็เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะฮะ ก็จะมีตัวหัวกะโหลกตัวนี้นะครับให้มา ตัวนี้ตัวใส่นะครับผมที่หัวก็จะเป็น PVC นะครับผมสวมง่ายนะครับ PVC เนี่ยเวลาใส่ก็ใส่ง่าย นะครับผมใส่ง่ายๆนะฮะ เนี่ยเวลาเข้าเกียร์ก็เข้าง่ายนะครับผมตัว PVC เราใส่ให้ดูเลยนะครับ ใส่ง่ายมาก นี่ใส่ง่ายๆเลยนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวน้ำออกอีกอันนึงนะครับผมเหมือนกันก็ใส่ง่ายเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ ใส่เข้าไปหมุนเกลียวใส่ง่ายมากผมเพราะว่าตัวนี้เป็น PVC นะครับมันจะยืดหยุ่นนิดนึงแล้วมันก็จะใส่ดีแข็งแรงด้วยนะครับตัวนี้แข็งแต่ว่าใส่ง่ายนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นกิ๊บล็อกนะครับผม กิ๊บล็อกก็มาพร้อมกับตัวยางนะครับลูกยางรองนะครับผมนี่ตัวนี้ก็จะมีให้มาในกล่องด้วยนะครับ2นิ้ว3นิ้วอุปกรณ์เหมือนกันนะครับไม่มีต่างแล้วก็จะมีตัว บล็อกหัวเทียนนะครับผมแล้วก็ตัวด้ามขันนะครับผมมาให้เหมือนกันเป็น ทำอย่างดีเลยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็จะมีบัตรรับประกันด้วยอยู่นี้ครับแล้วก็คู่มือผู้ใช้งานนะครับผมลูกค้าก็ถ้าซื้อไปก็สามารถลงทะเบียนบัตรรับประกันได้ออนไลน์นะผมสแกนตัว QR code ตัวนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็พวก การรับประกันเนี่ยก็ศึกษาจากสแกนเข้าไปได้เลยแล้วก็ดูรายละเอียดได้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับผู้ใช้นะครับผม เครื่องสูบน้ำเบนซิน2นิ้ว3นิ้วของยี่ห้อ Ponso Power นะครับผมก็จะมีให้มาแนะนำมาในนี้เลยนะครับผมอันนี้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวต่อไปผมจะไปสตาร์ทเครื่องให้ดูโดยจะใช้ตัว2นิ้วเนี่ยเป็นตัวนำร่องนะครับเดี๋ยวจะใส่น้ำมันเครื่องแล้วก็ติดให้ดูว่า เครื่องเนี่ยสมรรถภาพเป็นยังไงนะครับผมสตาร์ทง่ายขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มเติมกันเลยนะครับเติมน้ำมันเครื่องเลยอันนี้เปิดมาก่อนเนาะ เอียงเครื่องมานิดนึงนะครับ แล้วก็ เติมน้ำมันเครื่องเข้าไป เสร็จแล้วก็ปิดฝาเนาะ เสร็จแล้วเติมน้ำมัน ไป แล้วปั๊มตัวนี้นะครับจะเป็นปั๊มที่เราต้องเติมน้ำในปั๊มก่อนนะครับก่อนจะใช้งานแล้วเราเปิดฝาตรงนี้นะครับกรอกน้ำให้เต็มปั๊มก่อนนะครับ เราต้องเปิดตัวนี้ออกมาก่อนลูกค้าต้อง กรอกน้ำให้เต็มปั๊มก่อนนะครับผม กรอกงี้ถ้าลดออกมาก็โอเคแล้ว แล้วก็ปิดฝา นะตอนใช้งานนะครับลูกค้าก่อนสตาร์ทเนี่ย ตอนนี้เครื่องยังเย็นอยู่นะครับลูกค้า จะต้องเปิดสวิตช์ก่อนให้เรียบร้อย on นะครับเปิดที่ on ก่อน นะครับ แล้วก็โช้คนะครับโช้คมา ดึงโช้คเข้าหาตัวนะครับเวลาเครื่องเย็นนะครับเปิดก๊อกน้ำมันดึงออกไปนะครับฝั่ง on นะครับให้มันไปทางนี้นะครับเร่งเครื่องขึ้นมานิดนึงนะครับ เร่งเครื่องขึ้นมานิดนึงแล้วก็เวลาสตาร์ทก็ดึงให้ตึงมือก่อนนะครับ แล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับ พอเปิดโช้คลงนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องจะติดแล้วนะครับผม นะฮะ แบบนี้นะครับลูกค้าถ้าจะเร่งเครื่องก็เร่งตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ผมทำดูให้ใหม่อีกรอบนะครับ เปิดสวิตช์ไปที่ on นะครับ แล้วก็โช้คทีนึงนะครับผมก๊อกน้ำมันเราเปิดไว้แล้วนะครับเปิดค้างไว้เลยเวลาใช้งานก็เปิดไว้ที่ on เลยนะครับผม เสร็จแล้ว ก็ดึงให้ตึงมือก่อนนะครับผม แล้วก็ดึง นะผมแล้วก็เปิดปิดโช้คเข้าไปนะครับอย่างนี้ นะฮะ เป็นอันเสร็จนะครับผม เครื่องสตาร์ทง่ายมากครับลูกค้าตัวนี้ 6.5 แรงนะครับ WPZ 20 กับ 30 นะครับ2นิ้ว 3 นิ้ว สตาร์ทง่ายมากนะครับผมทีเดียวติด นะฮะ ลองดูนะครับ ก็วันนี้ก็นำเสนอแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีเก็บนะครับผมเวลาก่อนลูกค้าสมมติใช้งานเสร็จจะเก็บเนี่ยลูกค้าก็ต้อง เดน้ำออกก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับ เปิดออกมาเอาน้ำออกจากตัวปั๊มก่อนนะครับผม จะได้ ปั๊มจะได้สะอาดนะครับผมนี่ เปิดน้ำให้มันออกมาก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะ เดน้ำออกจากตัวปั๊มให้หมดนะฮะ ถ้าเวลาเก็บนะครับเนี่ยให้เรียบร้อยเอาให้เก็บ ก็ปิดฝานะฮะ ครับ เวลาไม่ใช้งานนะครับผมลูกค้าก็ นี่นะครับ ออฟนะครับ แล้วก็ปิดก๊อกน้ำมันไว้นะครับผมลูกค้านี่ครับปิดก๊อกน้ำมันไว้นะครับ ให้มาที่ออฟนะครับผม โช้คก็ดันมาตรงนี้นะครับผม ตัวมาที่ดันมาเข้าหาตัวนะครับเป็นการถ้าไม่ได้ใช้นะครับเก็บนานๆก็เก็บแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงให้ตึงมือนะครับ ดึงให้ตึงมือ นี่นะครับดึงให้มันตึงมือไว้นะครับ แล้วเป็นอันเสร็จนะครับแค่นี้ลูกค้าก็เก็บนะครับผมเก็บตัวปั๊มได้แล้วครับผมเวลาที่หลังจากไม่ใช้งานแล้วนะครับผม